ครับสวัสดีครับวันนี้เรา วันที่ 11 กุมภาพันธ์นะครับ วันนี้มาเยี่ยมชมร้านสุณิษาการเกษตรนะครับ มีอะไรใหม่ๆมานะครับ วันนี้มีเชือกฟางครับ เชือกโยงทุเรียน ตาทุเรียนนะครับ เชือกนิ่มนะครับ เข้ามาใหม่ๆเลย เชือกใหม่กริบเลยครับ มีสามสีให้เลือกซื้อเลือกหากันนะครับ มีสีแดง สีน้ำเงิน แล้วก็เป็นสีเหลืองครับ มาเต็มเที่ยวเลยนะครับ เดี๋ยวพา ท่านผู้ชมดูภายในครับ ร้านของเราจัดโซนนิ่งใหม่ มีสินค้ามากมายให้เลือกซื้อเลือกหา ยาแมลง ยาเชื้อรา ฮอร์โมน ปุ๋ยยา ยิปซัมนะครับพระเอกเลยยิปซัมตราพระอาทิตย์นะครับ ร้านเราสะอาดสะอ้านนะครับ วันนี้ทางอบตวังกระแจเพิ่งมาตรวจนะครับ ฝ่ายสาธารณสุขนะครับ ชมร้านว่า จัดร้านได้สะอาด สุข ลักษณะนะครับ เช็ดทุกวันนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินดูครับ เดินดูเป็นแผนไปว่าเรามีสินค้าอะไรบ้าง เชือกเราก็มีสองยี่ห้อนะครับ มีตามแมวอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ ตามแมว เชือกที่ เกษตรกรสวนทุเรียน ให้ความไว้วางใจกันนะครับ ตามแมวเอาฝากร้านสุณิสาด้วยนะครับ ฝากร้านสุณิสาด้วย สวัสดีครับ